สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ วันนี้ก็ได้สายเครื่องรางมานะครับ ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะฮะเป็นเขี้ยวหมู นะครับ เป็นเขี้ยวหมู ก็ พวกเขี้ยวหมู เขี้ยวหมูแกะเสือเนี่ย นะครับ ถ้าถามว่าตีลงทางไหน ผมต้องก็ต้องตีลงทางหลวงพ่อสาย นะครับเขาจะชอบเขาเขาก็จะพูดกันเป็นพวกเสือเขี้ยวหมู หลวงพ่อสายคลองด่านนะครับหรือหรือบางทีก็หลวงพ่อสายบางเหี้ยนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนั่นแหละ นะครับ ท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปาน นะครับ ท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานนะครับ ก็สมัยก่อน นะครับ สมัยก่อนนู้นตอนที่ทำมาใหม่ๆตอนนั้นไม่มีราคาแล้วครับ ตอนนั้นก็เล่นหาแต่ของหลวงพ่อปานอย่างเดียว นะครับ แต่ช่วงหลังมาหลวงพ่อปานราคา เอ่อค่อนข้างสูงนะครับ ก็เถิบมาเล่นลูกศิษย์ นะครับเถิบมาเล่นลูกศิษย์ก็ณทุกวันนี้ก็หลวงพ่อสายก็ถือว่ามีราคาพอสมควรนะฮะว่ากันเป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะ นะครับเนาะนั่นคือแต่คือราคาหลักหมื่นหลักแสนนั่นก็คือ อยู่กับเอ่อมือใหญ่ๆหน่อยอะไรประมาณนั้น นะครับ ถ้ามือเล็กๆก็คงจะไม่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เสือตัวนี้ผมดูสมบูรณ์ดี นะครับ ดูสมบูรณ์ดู มันดี นะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลย นะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะฮะพุทธคุณนะพวกเสือเนี่ย นะครับ เสือนี่แน่นอนฮะเราเราเห็นนี่เรากลัวแน่นอน นะครับฉะนั้นก็เกี่ยวกับด้านอำนาจ นะครับ ด้านอำนาจแต่ถึงความน่ากลัวขนาดไหนแล้วก็ยังอยากเห็นฮะไปดูเสือ อยากเห็นเสือ นะครับบางทีไปดูในสวนสัตว์แล้วนั้นก็บ่งบอกถึงการมีเมตตามหานิยม นะครับ การมีเมตตามหานิยมทำไงถึงแบบ ขนาดน่ากลัวขนาดนี้ทำไมถึง ต้องการที่จะพบจะเจอจะเห็นอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ยังหากินคล่องแคล่วที่สำคัญก็สายเหนียวคงกระพันด้วย นะครับ เสือ นะครับ ก็เป็นเอ่อเสือเขี้ยวหมู หลวงพ่อสายบางเหี้ย นะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลย เลี่ยมพร้อมใช้พร้อมห้อยเขาเลี่ยมสวยนะเนี่ยนะครับเขาเลี่ยมสวยคือ เลี่ยมแล้วเสือจะตรงกลางเลย นะครับเขาเลี่ยมสวยฮะ นะครับ ดูแล้วมัน นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ผมเอา เสือเขี้ยวหมูมาส่องให้ดู นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้อะไรมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ คงไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ นะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะมีอะไรมา ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ